นี่ เฮ้ย เห็นข่าวว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ใช่ไหมมันมีประกวดพระที่เสียรังสิต นี่ เนี่ยคือ ของอุ้ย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  นี่ เคยเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ สีวลีหลวงพ่อกวย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันขึ้นเป้าหมายสายฟ้าแลบ เป้าหมายสายฟ้าแลบคืออะไร เนี่ยหลวงพ่อกวย เนี่ย นี่ก็หลวงพ่อกวย ไม่รู้หรอกแท้หรือไม่แท้ ใช่ไหม แท้หรือไม่แท้ไม่รู้หรอก แต่แบบนี้ มี นี่เนื้อผงน้ำมัน อันนี้สีวลีจัมโบ้ แล้ว เยอะแยะ เนี่ย อันนี้เขาแตกกุเมื่อไหร่ไม่รู้ มีเท่าไหร่อ่ะ ก็มีเยอะอยู่นะ ใช่ไหม สีวลี บางคนก็บอกว่าเก๊ะบางคนก็บอกว่า แท้ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพระอยู่ในบ้านล่ะอยู่ในกระป๋องอ่ะ เรามีแบบเนี้ยเราก็ ไม่ได้สนใจไงเห็นไหมมีพระอยู่ในบ้านไม่ใช่ว่าจะขาย ทุกคนอ่ะ ใช่ไหม แบบใหญ่ แบบเล็ก แบบเนี้ย อย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าเป็นหลวงพ่อกวย มีเป็น แบบนี้อีก เนี่ย อะไรเนี่ย สระบุรี อ๋อนี่ นี่เอาไว้ดูเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยเนี่ยวัดโคสิตารามเนี่ยนะอันนี้ปี1415ใช่ไหมเมื่อเทียบกับองค์นี้ละเห็นนะ เรารู้เลยว่าอ๋อเนื้อหาแบบนี้สูตรการผสมเนื้อแบบนี้ นะ เฮ้ย มันทำให้เราเข้าใจได้ แล้ว นี่ เหมือนวัดปากน้ำใช่ไหม แต่เป็นเนื้อผงน้ำมันแบบนี้ หลวงพ่อกวยทำได้ไหมทำได้ นะ สายลุงเนี่ย สายลุงนี่บางคนก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองบ้างเป็นของเจ้าคุณนอบ้างใช่ไหม นี่ คือ วันนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าวงการสะสมของเราเนี่ยมันมีความหลากหลาย โดยเฉพาะการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างคนที่เล่นพระเก่ากับคนที่เล่นพระใหม่ นะ การที่เล่นพระเก่าเนี่ยมันจะต้องมีความรู้มากกว่า หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราต้องทำความเข้าใจ อย่างเนื้อดินแบบนี้เป็นเนื้อดินของหลวงพ่อกวยเห็นไหม พิมพ์นี้หลวงพ่อกวยมี ใช่ไหม และเกจิท่านอื่นเขาสร้างไหมสร้าง รู้ได้ไง ก็ศึกษาไงใช่ไหม เนี่ย อันนี้เนื้อแก่ปูน โอเค นี่เห็นนะ เนื้อดิน อันนี้เนื้อ น้ำมัน นี่ศิวลีองค์ใหญ่ กับศิวลีองค์จ้อย นะ เนื้อมันเนื้อเหมือนกันอ่ะ เอ๊ะไฟมันไม่สว่างเนาะ มีสองเนื้อ มีเนื้อดิน กับ โอเคดูผ่านๆนะครับ